สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ MOST NEWS ประจำวันจันทร์ที่ 22 กันยายน 2557 มาเรียนรู้ข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันกับดิฉันนิสนาวณีสอนค่ะ
ผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ
เราคงจะได้เห็นนะคะเรื่องราวของการปฏิรูปประเทศหลากหลายหน่วยงานนะคะก็คงเดินหน้านะคะทำการปฏิรูปเช่นเดียวกับกระทรวง ICT ค่ะอาจารย์คะกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระทรวงใหญ่นะคะที่มีการปฏิรูปกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยต่างๆนะคะเรื่องของบุคลากรรวมไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารในยุคปัจจุบันรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะมีกระแสข่าวว่าทางกระทรวง
ครับ
ICT เตรียมที่จะเปลี่ยนชื่อกระทรวงด้วยนะคะเป็นกระทรวงอะไรเดี๋ยวต้องมาติดตามเพื่อให้สอดรับค่ะกับในยุคของ
เหรอฮะ ต้องติดตามกัน
digital economy ค่ะ
ครับและอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทำงานควบคู่กันอีกหลายกระทรวงในการที่จะยกระดับพัฒนาประเทศนะครับล่าสุดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ให้เกียรตินะครับเป็นประธานในการจัดการประชุมวิชาการและนิทรรศการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
NECTEC ACE 2014 นะครับตอบโจทย์ประเทศไทยงานวิจัยใช้ได้จริงครับ
โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ใน MOST NEWS ของเราประจำวันนี้ค่ะและช่วงแรกติดตามข่าวสารกันใน MOST on the Move ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกนั้นหลายๆคนอาจจะเคยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นมีผลงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมากมายแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นบางคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วมีโอกาสนำมาใช้ในเชิงธุรกิจได้หรือเปล่ามีการต่อยอดเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้หรือไม่ณวันเวลานี้เรื่องราวของความเข้าใจต่างๆก็ได้ทำให้ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าโดยเฉพาะงานวิจัยของไทยนั้นตอนนี้จากหิ้งมาสู่ห้างนะครับน้องนุ่มครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับซึ่งล่าสุดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่านล่าสุดนะครับดร.พิเชษฐ์
ค่ะ
ดุรงคเวโรจน์นั้นก็ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานเป็นงานประชุมวิชาการและนิทรรศการของ NECTEC ACE 2014 ตอบโจทย์ประเทศไทยงานวิจัยใช้ได้จริงครับเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดงานการประชุมวิชาการและนิทรรศการของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ประจำปี 2557 ซึ่งภายใต้แนวคิดนี้ก็คือตอบโจทย์ประเทศไทย งานวิจัยใช้ได้จริง ณ โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพครับ ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า วิทยาศาสตร์ต้องมีการปฏิรูปทั้งระบบ โดยการนำผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมถึงผลงานวิจัยไปใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างเป็นระบบ ให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยการส่งเสริมความเข้าใจในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน และปัญหาต่างๆของประเทศ กระตุ้นให้เกิดความร่วมมือกับทุกภาคส่วน จากการใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมนั้นนำพาไปสู่การพัฒนาประเทศ ซึ่งแนวคิดตอบโจทย์ประเทศไทย งานวิจัยใช้ได้จริง จะสะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการปัจจัยพื้นฐานต่างๆ และความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ที่ทำให้วิทยาศาสตร์มีการต่อยอด เพื่อช่วยผู้ประกอบการให้สามารถแข่งขันได้กับนานาประเทศ โดยการช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถนำผลงานวิจัยไปเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ช่วยภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม ทดแทนการนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ทั้งหมดนี้จะสามารถสร้างแรงกระตุ้นให้กับประเทศชาติต่อไป และเป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนชาวไทยได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ภายในงานนั้นได้มีการจัดการแสดงนิทรรศการงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ได้จริงประกอบไปด้วย 1 ก็คือ Smart เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะ เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร พิชิตโรคร้ายรายได้สูงขึ้น ส่วนที่ 2 ก็คือ Care หรือเทคโนโลยีเพื่อชีวิต เทคโนโลยีงานวิจัยที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงยั่งยืนยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนที่ 3 นั่นก็คือ Green เทคโนโลยีรักโลก เทคโนโลยีที่ช่วยดูแลโลกให้น่าอยู่สดใสไร้มลพิษ ส่วนต่อมาก็คือ Future นะครับ หรือเทคโนโลยีแห่งอนาคต นวัตกรรมเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส โลกทั้งใบจะมาอยู่ในมือของคุณ และยังมีหัวข้อการสัมมนาที่น่าสนใจอีกมากมายภายในงานครับ ทั้งหมดนี้คาดว่าจะทำให้ผู้เข้าร่วมงานได้เรียนรู้ถึงองค์ความรู้ใหม่ๆอย่างกว้างขวางมากขึ้น โดยการเปิดโอกาสให้ภาครัฐ และธุรกิจเอกชน ได้นำผลงานวิจัยไปพัฒนาและต่อยอดสู่อุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไปครับ
ค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะแน่นอนว่าก็จะตอบโจทย์ประเทศไทยได้เป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงานวิจัยที่อย่างที่เราคุยกันก็คือว่าจริงๆเราจะได้ยินข่าวคราวของงานวิจัยในประเทศไทยของเรามีหลากหลายผลงานมากทีเดียวนะคะก็สามารถนำมาต่อยอดใช้งานได้จริงกันด้วย
ใช่ครับ ถูกต้อง ตอนนี้ช่วยกันลุ้นนะฮะให้งานวิจัยหรือว่า R&D นะฮะสามารถที่จะมีตัวเลขในการที่จะเพิ่มขึ้นให้ถึง 1% ของ
ค่ะ อืม
GDP นะครับ
ค่ะไปกันที่เรื่องของอาหารกันบ้างดีกว่านะคะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ชื่นชอบอาหารใต้ไหมคะ
โอ้คนใต้นะครับ ใช่เลยครับใช่ครับอยู่หาดใหญ่
เหรอคะจังหวัดไหนคะ ค่ะนี่แหละค่ะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงอาหารใต้นะคะจะมีความโดดเด่นที่นึกถึงนะคะเรื่องของรสชาติอาหารจะมีความโดดเด่นและมีความเข้มข้นรวมไปถึงความสดใหม่ของเครื่องปรุงของวัตถุดิบที่นำมาใช้ประกอบอาหารในแต่ละเมนูค่ะอาจารย์คะ
ครับ ฮะ อืม เขาถึงบอกว่าอร่อยจังหู้
ใช่ค่ะสดใหม่มากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของอาหารพื้นบ้านในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงอาหารทะเลจากภาคใต้นะคะก็มีข่าวที่ดีค่ะเพราะว่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและภาคเอกชนจัดกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและนิทรรศการอุตสาหกรรมอาหารทะเลภายใต้โครงการนำร่องนะคะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ อืม
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะคะก็เป็นของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ สวทน.ค่ะศูนย์ประสานงานกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำภูมิภาคภาคใต้หรือว่าสวพ3ค่ะอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหารสำนักวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กรมประมงค่ะและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทั้งนี้เพื่อบูรณาการความร่วมมือนะคะจากหลากหลายภาคส่วนค่ะช่วยเหลือสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารภาคใต้ในการแก้ไขปัญหายกระดับคุณภาพมาตรฐานและเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าค่ะด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะมาเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งในการดำเนินงานทางด้านธุรกิจค่ะให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อที่สามารถจะแข่งขันในตลาดสากลต่อไปโดยมีดร.อัชราวงศ์แสงจันทร์ค่ะท่านรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานเปิดสัมมนาในครั้งนี้และรองศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ทีถสกุลท่านรองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมณห้องประชุมหาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยการบรรยายและเสวนาเชิงวิชาการค่ะเรื่องนโยบายภาครัฐเพื่อการสนับสนุนการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการอาหารทะเลโดยท่านดร.ก่อศักดิ์โตวัฒกะวณิชนะคะท่านเป็นนักวิจัยนโยบายอาวุโสของสวทน.ค่ะการเสวนาสถานการณ์ของอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปและแนวโน้มในอนาคตโดยดร.ปรีชาสิริแสงอารัมพีท่านเป็นประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครค่ะ การจัดนิทรรศการแสดงผลงานการวิจัยนะคะและนวัตกรรมของเครือข่ายนักวิจัยด้านอาหารจากมหาวิทยาลัยในพื้นที่ภาคใต้ค่ะอาทิมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นต้นค่ะ การแสดงนิทรรศการงานบริการหน่วยงานภาครัฐ เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อุตสาหกรรมจังหวัด อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ สถาบันวิจัยและนวัตกรรมอาหาร การแสดงสินค้าและพบปะแลกเปลี่ยน ระหว่างผู้ประกอบการภาคเอกชนค่ะ การระดมสมองระหว่างภาครัฐ สถาบันการศึกษาและเอกชนนะคะ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และยกระดับคุณภาพมาตรฐาน และสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์อาหารทะเลค่ะ โดยมีการแบ่งกลุ่มนะคะ ประชุมระดมสมองทางด้านการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมอาหารค่ะ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม การพัฒนาวัตถุดิบทดแทน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ การพัฒนาเพื่อรองรับกฎระเบียบมาตรฐาน การผลิตและอาหารปลอดภัย โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะกว่า 200 คน จากภาคเอกชนภาครัฐ และภาคการศึกษาค่ะ ซึ่งก็คาดว่าจะสามารถทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงหน่วยงานสนับสนุนและข้อมูลบริการของภาครัฐ และกำหนดแนวทางนะคะในการขับเคลื่อนพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารทะเล รวมไปถึงค่ะ การจับคู่ทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการอีกด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของวงการอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเราจะมาต่อกันที่อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจนั่นก็คือทางสามารถคอร์ปอเรชั่นได้ร่วมกับสวทชนะครับแล้วก็ทางซอฟต์แวร์พาร์คนั้นร่วมกันผลักดัน
ค่ะ
10 ผลงานเด่นขึ้นโชว์ในงานเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีพบนักลงทุนครับบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้ร่วมกับซอฟต์แวร์พาร์คยกระดับ 10 ผลงานนวัตกรรมเด่นฝีมือของคนไทยขึ้นโชว์พร้อมกับนวัตกรรมและแนวคิดธุรกิจที่ชัดเจนให้กับเหล่านักลงทุนจากหลากหลายกลุ่มธุรกิจได้ยลโฉมในงานเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีพบนักลงทุนเพื่อนำไปสู่การเจรจาต่อรองในเชิงพาณิชย์ระหว่างนักลงทุนกับเหล่านวัตกรของคนไทยจัดขึ้นที่ห้องบอลรูม 2 ชั้น 7 โรงแรมโซฟิเทลสุขุมวิทกรุงเทพครับ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาทางบริษัทสามารถคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้จับมือกับทางเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยหรือซอฟต์แวร์พาร์ค สวทช.นำ 10 ผลงานนวัตกรรมเทคโนโลยีฝีมือคนไทยมาโชว์พร้อมทั้งนวัตกรรมสุดล้ำและแนวคิดธุรกิจให้แก่นักลงทุนภายใต้งานเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีพบนักลงทุนซึ่งในงานครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการพบปะกันเพื่อการเจรจาต่อรองทางธุรกิจระหว่างนักลงทุนกับเจ้าของผลงานที่ผ่านเข้ารอบและมีความพร้อมในเชิงพาณิชย์จากโครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีซึ่งนอกจากเจ้าของผลงานจะพบปะกับนักลงทุนโดยตรงเพื่อโอกาสในการต่อยอดในเชิงธุรกิจแล้วนักลงทุนยังมีโอกาสได้พิจารณาผลงานที่มีศักยภาพเพื่อนำไปต่อยอดทางธุรกิจของตนโดยไม่จำเป็นต้องซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่มีราคาแพงกว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการค้าและการลงทุนด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในภูมิภาคมากยิ่งขึ้น ทางด้านคุณเฉลิมพล ตู้จินดา ผู้อำนวยการเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยหรือซอฟต์แวร์พาร์คกล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้เป็นการแสดงผลงานและแผนธุรกิจของผู้ที่เข้าร่วมโครงการเถ้าแก่น้อย โดยนำความรู้และประสบการณ์จากการเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นปี จากการอบรมความรู้ด้านการตลาดทั้งหมด รวมไปถึงเรื่องของการจัดตั้งธุรกิจ การเขียนแผน การเจรจาต่อรอง จนไปถึงการออกไปปฏิบัติจริงนำมาปรับใช้กับผลงานและกลับมานำเสนอให้กับนักลงทุน นักธุรกิจ และบุคลากรทั่วไป ที่ต้องการแสวงหาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีโอกาสเติบโตมาร่วมลงทุน มาต่อยอดธุรกิจที่มีอยู่ หรือนำไปขยายต่อทั้งในตลาดต่างประเทศและในประเทศครับ เราไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการของซอฟต์แวร์พาร์คกันครับ
การที่เกิดเถ้าแก่น้อยขึ้นมา เพราะว่าสมัยตอนท่านปลอดประสพขึ้นมาบอกว่าทำไงให้เด็กที่ เรียนหนังสืออยู่เนี่ยออกมาแล้วสามารถที่จะทำธุรกิจได้เลยทางซอฟต์แวร์พาร์คเองเนี่ยสวทชเองเนี่ยเราก็ทำโครงการบ่มเพาะมาอยู่แล้วนะบ่มเพาะเทคโนโลยีมาสำหรับเด็กที่คนที่ทำงานมาแล้วหรือโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราก็เลยเริ่มทำโครงการเรื่องเถ้าแก่น้อยขึ้นมาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะฮะว่าโดยโจทย์ที่ว่าทำไงให้เด็กที่เพิ่งจบมาใหม่หรือมาจบเนี่ยสามารถที่มีความคิดความเข้าใจในงานธุรกิจมากขึ้น ซึ่งเรามองว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเป็นเด็กที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องเสริมเข้าไปคือว่าเสริมความรู้ทางด้านตลาดทางด้านการทำธุรกิจ นะสองอันนี้นะ ทำอย่างไรเราก็จัดโครงการขึ้นมาเป็นเถ้าแก่น้อยว่า การที่เข้าโครงการนี้เนี่ยเราก็คัดเลือกค่อนข้างที่จะ พอสมควรนะฮะแต่ละปีแรกแต่ละปีเนี่ยเราก็มีโครงการที่เข้ามาเป็นร้อยโครงการนะครับแล้วก็เราต้องคัดลงมา เราก็ตั้งไว้ว่าใน ทีมงานเราเองเนี่ยเราสามารถทำได้มาสัก50-60 โครงการ เราก็เลยตั้ง target ว่าปีนึงเนี่ยเราจะทำประมาณ 60 โครงการ โครงการบ่มเพาะนี้เนี่ยเราก็ทำมาทุกปีนะฮะ ปีหนึ่งก็ทำมาประมาณ 50 กว่าธุรกิจนะเราก็สนใจคนที่มี passion คนที่มาแล้วเนี่ย commit เต็มที่ ส่วนมากเราก็จะมีจากที่เข้ามาเนี่ยก็มักจะ success ทั้งหมดนะครับ บางคนที่อาจจะไม่ success เพราะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ได้ commit เต็มที่ เข้ามาแล้วก็distract ไปทำอย่างอื่นบ้างมาเป็น part time พวกนั้นเราก็จะขอให้เขาบอกว่าที่ถ้าอย่างนี้ก็ เมื่อไหร่พร้อมค่อยกลับมาใหม่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าโอกาสสำเร็จมันน้อยมาก ถ้าเราไม่ commit เต็มที่การที่จะผลักดันอะไรให้เกิดขึ้นนะอันนั้นก็เป็นอะไรที่เถ้าแก่น้อยจะไปต่อยอดในโครงการบ่มเพาะของเรา
ทั้งนี้โครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีเป็นกิจกรรมที่สานต่อความมุ่งมั่นของกลุ่มสามารถที่ต้องการให้โครงการสามารถ Innovation Award ที่ก่อตั้งมายาวนานถึง 12 ปี ได้มีส่วนในการสร้างและผลักดันให้เกิดนักพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีตัวจริง รวมไปถึงเป็นการมุ่งสร้างผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ ตามนโยบายภาครัฐที่กำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าที่กำหนดให้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
ค่ะ 12 ปีแล้วนะคะที่ทางสามารถ Innovation Award นะคะได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาที่จะเป็นการต่อยอดแล้วก็สนับสนุนสำหรับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะอาจารย์รวมไปถึงผู้ประกอบการเองให้ต่อยอดในเชิงธุรกิจนะคะจากธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางให้เป็นธุรกิจที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นแล้วก็เป็นที่ยอมรับในตลาด
ใช่ครับ อาจารย์ไปงานนี้ด้วยชื่นชมมากเลยผลงานของน้องๆหลายทีมนะฮะทั้ง10ทีมนี่เก่งมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วค่ะคุณผู้ชมคะมาดูการเรื่องราวของหน่วยงานนะคะหลายๆหน่วยงานในประเทศไทยของเราขนาดนี้แน่นอนค่ะว่าเราได้เห็นนะคะถึงการขับเคลื่อนแล้วก็การปฏิรูปโครงสร้างหลายๆโครงสร้างภายใต้หน่วยงานนะคะอาจารย์คะซึ่งทางกระทรวง
ครับ
ICT ค่ะหรือว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งกระทรวงค่ะที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างและบูรณาการกันมีข่าวออกมาว่าทางกระทรวง ICT นะคะเตรียมที่จะเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะปกติเนี่ยจะเรียกกันว่ากระทรวง
อืม
ICT นะคะ
ใช่ครับ
ต้องมีการปรับค่ะให้ทันกับในยุคของ Digital Economy นะคะปรับเป็นชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันได้จากข่าวนี้กันค่ะ เมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของคุณพรชัยรุจิประภาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือว่า ICT ค่ะได้หารือร่วมกับพลเอกธเนศ ปุณศรีประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ค่ะโดยท่านรัฐมนตรี ICT นะคะท่านได้กล่าวว่าการหารือร่วมกับกสทช.ในครั้งนี้ค่ะมีการหารือกันถึงแนวทางในการทำงานร่วมกันในด้านต่างๆทั้งเรื่องของงานนะคะเรื่องของข้อกฎหมายที่ยังคงมีบังคับใช้กันในรูปแบบของการทับซ้อนกันอยู่ซึ่งทั้ง2หน่วยงานค่ะก็มีแผนงานที่จะจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันขับเคลื่อนงานนะคะแต่ว่าจะเริ่มงานได้เมื่อใดนั้นก็จะต้องขอพิจารณาเนื้อหาของงานก่อนค่ะ ในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบาย Digital Economy นะคะเร็วๆนี้ค่ะท่านบอกว่าจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมกันร่วมกับภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงกสทช.ด้วยในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวโดยมีกระทรวง ICT ค่ะเป็นเจ้าภาพหลักในการขับเคลื่อนนโยบาย ซึ่งท่านรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะบอกว่าจากการที่งานของกระทรวง ICT เพิ่มขึ้นทางกระทรวง ICT ค่ะจึงมีแผนที่จะปรับบทบาทการทำงานของกระทรวงครั้งใหญ่ให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนงานด้านต่างๆตามนโยบายของทางรัฐบาลค่ะรวมทั้งปรับเปลี่ยนชื่อกระทรวงใหม่ด้วยนะคะเพื่อให้เข้ากับบทบาทใหม่ของกระทรวงแต่ว่ากระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อจากกระทรวงนะคะ ICT ไปเป็นกระทรวงดิจิทัลนั้นท่านบอกว่ายังไม่ขอยืนยันคำตอบค่ะแต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าจะใช้ชื่อใหม่จะเป็นไปในแนวทางใดนั้นนะคะท่านก็บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการทาบทามศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือว่า NECTEC ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะทางสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มาอยู่ภายใต้สังกัดกระทรวง ICT ด้วยค่ะ
ครับ ทั้งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวง ICT นั้นก็ทำงานร่วมกันเป็นบูรณาการในการสร้างสรรค์ประโยชน์แล้วก็ยกระดับพัฒนาประเทศด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันมาอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คงต้องติดตามข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะ ร่วมสนุกกันจากภาพยนตร์เรื่อง As Above So Below ค่ะ แดนหลอนสยองใต้โลก ถามว่าความเชื่อที่ว่าศิลาอาถรรพ์สามารถเปลี่ยนโลหะให้เป็นวัตถุชิ้นใดได้นะคะ MN1 ค่ะ ทองคำและ MN2 เหล็กนะคะ ร่วมสนุกกันผ่าน SMS 4689110 ค่ะ
มาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์ได้รับบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่งนะฮะมีผู้โชคดี2ที่นั่งต่อสัปดาห์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ด้วยนะคะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากค่ะเดี๋ยวช่วงหน้า Most Insight กับคุณแนนรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ วันนี้เป็นความรู้เรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS จากภาพยนตร์เรื่อง As Above So Below แดนหลอนสยองใต้โลก ความเชื่อที่ว่าศิลาอาถรรพ์สามารถเปลี่ยนโลหะให้เป็นวัตถุชนิดใดได้ MN1 ทองคำ MN2 เหล็ก ส่งคำตอบผ่านทาง SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 2 ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล